สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อีกแล้วนะคะอุ้ยอะไรอีกคะเนี่ย
อืม
หลังจากที่ทำที่วางเท้านะคะ ก็ เรียวแล้วแม่นะคะ ถ้าไม่มีจินตนาการทำไม่ได้นะไอที
นะ อันนี้ก็ไว้ปลูกต้นไม้นะครับ
แต่ละ ฮะ
อันนี้ก็ไว้ปลูกต้นไม้นะครับ
ปลูกต้นไม้ในบ้าน
ในในบ้านนะครับผมอ่าข้างส้วมครับ
อุ้ย ไอเดียดีๆเอาว่าสิเป็น สิ่งว่างของค่ะ
อืม ฝั่งนี้ไงครับ เราวัดระยะเส้นครับผม
อ๋อ
พื้นที่เราน้อยครับผม
ประมาณนี้ก็เหมือนแบบอีกโลกหนึ่งนะคะ ว่า มีเอ็นเห็นแบบ ประมาณนี้เป็นอีกโลกหนึ่งเนาะ อืม
โลกเดียวนี้แหละครับผม แต่แค่อยากทำให้มันมีหลายมิติแค่นั้นนะครับผม
อื ม อันนี้ก็ เดี๋ยวเราค่อยติดนะเดี๋ยวก่อนที่จะติดก็เอาไว้แอบแอบส่องเนาะ คักนี่เนี่ย ก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะอันง้ามไปเลยใช่ใช่ไหมไม่ต้องเปิดไม่ต้องปิดใช่ไหม
อันไหนครับ
ไม้อ่ะ
อันนี้ครับ
แมน
ไม่แล้วครับผมทำให้มันดูคลาสสิกครับผม
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะหาอะไรแต่งอยู่นะครับผม
อ่า ปัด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  ยังประกัดนี่ไหม
อันนี้เราก็ใช้จากไม้ที่เป็นชั้นวางตรงนี้นะครับ
อืม
เมื่อก่อนนะครับผม
ดีดีกว่าทิ้งเนาะ
แล้วผมก็คิดไปคิดมาไม่รู้จะทำยังไงนะครับผม
อืม
ก็เลยเอามา
อ่ะ
ดู เอ วี บ่อยนะฮะ นะครับผมก็เลยเอาประยุกต์นะครับ
อ่าแบบว่าจินตนาการก็ออกมาเลย
อ่าอ่าประยุกต์ครับผมประยุกต์ประยุกต์
อ๋อ ต่อไปนะคะเสร็จเป็นหนึ่งอย่างนะคะ ประตูก็เสร็จแล้วนะคะ มีคำไว้ให้มันแบบ ให้มันเกึ่งกันก่อนเนาะนะคะ ส่วนที่วางเท้าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอ่างนะคะ โอ้ยอันอันมองเรียงอันมองปลูกต้นไม้ยังเป็นอ่างน้องมุกตาอยู่เนี่ย สิบ่มียุงเลย
อืม
สิบ่มียุงหรอ
เราก็จะทำให้มันรกสิครับผม เราก็หาต้นไม้ที่แบบมันใบไม่เยอะนะครับ
อืม อืม เอาไปก็จะเป็นอย่างไรเนาะ นะคะ ทีนี้ก็ทำไปก่อน นี่คืออีกพัสดุที่แบบ ทิ้งแล้วนะคะ อันนี้ renovate renovate นะคะ อ่า
ใครเข้ามาก็จะได้อ่า อรรถรสและบรรยากาศแบบอ่า ในฉาก เอ วี อย่างเงี้ยนะครับผม
โอ๊ย ดีๆก็ได้ อ่าเราต้องมองเป็นมิตินะคะ ตัวนี้เราเราจะไม่ทำประตูเราจะไปทำเป็นอะ ม่านรูดเอ้ยไม่ใช่ผ้ากั้น
ใช่แล้วนะครับผมเราจะเอา อ่าผ้าใบที่ เอฟ ซี ซื้อให้นะครับผมอ่า
อ่า
ที่
ร้อยร้อยคล้องคล้อง
ใช่แล้วมันเหลือเยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา
ค่ะ รีโนเวทอ่า
เย็บนะครับผมให้เป็นเหมือนม่านแล้วเราจะรูดเอานะครับผม
อ่า
เราไม่ซื้อครับผม
ค่ะข้างในมันจะเป็นแบบ
เราเอาวัสดุที่มีอยู่นะครับผม
ค่ะ อันนี้ก็แบบส่องดูกันได้นะคะก่อนที่จะใส่ ช่องลมเนาะ แอบส่องนะคะอุ้ย น้องมุกตาเป็นไร ไปแล้วนะคะ มีเสียงร้องนะคะแล้วก็วิ่งออกไปเลยค่ะ ไปไหน แม่จะเผลอทำคลิปไม่ได้เลยนะนกตานะคะ เนี่ย มาตามหาจนฟอนนะคะ ไม่ได้แล้วนะคะ จะมีรั้วแล้วค่ะนะต้องขังคนกับหมาไว้ด้วยกันนะคะกลางวันนะคะมันจะเย็นนะคะตรงนี้นะคะจอนฟอนกับนอนนี่ก็จะมานอนที่ตรงนี้นะคะโครงการของผู้ใหญ่ใจดีเนาะมันเย็นนะคะ หมาสินอนอยู่นี่นะคะพอเรากินเขาบางสิแลนเมื่อนะคะแต่ว่าอาณาเขตนะคะ แถวป่ายางนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเถียงคุณเตี้ยหรือว่าที่บ้านเราอยู่เนาะนะคะ ใครเข้ามาปุ๊บนะคะ ไอ้สองตัวนี้โอ้ยนะคะ ไล่แบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะ ปะ ลงไปได้ไหม จะพากันลงกลับบ้านได้ไหม ไม่ได้ได้ไง ไหนใครจะกินไม่เลี้ยวก่อน คนหรือหมา มาเลย หืม เดินฟอน ทำไมชอบพาน้องมาตรงนี้ ไป กี่นาทีนะคะ ชอบพาน้องแอบพาน้องมาบ่อยนะจอนฟอนเนี่ยไม่ได้ละ มาทำอะไรลูก อันนี้เราครอบ หลุมส้วมไว้นะคะ ฮะ ฮะ เก็บไม้กวาดให้พ่อสินะ เฮ้ยเราจะตีคนโชว์หมาหรือจะตีหมาโชว์คนดี หนึ่ง อาจจะวิ่งไปไหน ก็วิ่งกลับบ้านสิลูก ไปกลับบ้าน
เนื้อไหม
เออถือลงไปเลย ไปเดิน ให้พ่อกวาด ไป ไปกลับบ้านจะฟอนไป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  เอานี่ไป ไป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  ต้องเลย ชอบพาแต่น้องมาเล่น เออ ไอสองตัวเนี่ย อืม เนี่ย นะคะ ตอนนี้ก็เดทนะ นี่เป็นเวลานะคะอ่าบ่ายโมงนะคะ สิบสามนาฬิกาเนาะนะคะ กะสิเดือดร้อนปะมาไปหาพ่อปะ เร็วๆแม่ยังทำคลิปพ่อไม่เสร็จอยู่ปะ
ทำไมก่อน
อ่ะไปเดิน มาที่กับน้องเราจะตีน้องอยู่เนี่ย เดินเดินเดิน เดี๋ยวตอนเย็นจะให้พ่อมาเอาผ้าใบลงไปข้างล่างนะคะ ไป อันนี้ทรายกับหินเอาไว้ก่อนลูกเพราะว่าเราต้องเก็บใช้ให้หมดนะคะ อันของอันอันอย่างอื่นก็จะว่ากันไหมเนาะจังสั่งไหมนะคะตอนนี้เราเก็บทุกอย่างให้มัน อ่ะของเดิมใช้ให้หมดนะคะของเก่าค่อยเอาของใหม่ค่อยค่อยสั่งใหม่นะคะที ก็เสียดายเนาะนะคะเป็นเงินเป็นคำ มันจะได้แต่ละบาทก็ยากอยู่ดีเนาะนะคะ ไปกลับบ้านเรา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะคะ สินค้าเนาะนะคะผลิตภัณฑ์เด้อนะคะ เอฟ ซี ที่พี่สกินนะคะ อุดหนุนซอยน้องมุกตาแน่นะคะ จะได้มีรายได้เนาะนะคะที่พี่สกินนะคะชามะลิพิษแล้วก็ ใบมั่งมีนะคะ
ว้าว
พาเพิ่นอะไรนะเอามามามาช่องน้องมุกตา
ว้าว
เอามาพูดพูดดังอันนี้ พบกับช่องน้องมุกตา
ว้าว
ขอบพระคุณค่ะ